เจ้าหน้าที่ธนาคารน่ากลัวจริงไหมโอ้ยไม่น่ากลัวเลยค่ะพี่ๆเขาน่ารักจะตายคืออย่างนี้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าธนาคารหรือแบงค์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เที่ยวหรือไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยคือทุกคนทำงานอ่ะก็มีหลักการมีวิธีการทำงานที่ชัดเจนอยู่แล้วพร้อมที่จะให้คำปรึกษาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนก็แล้วแต่นะคะยิ่งต่างจังหวัดนะแอบบอกเลยว่าพี่ๆต่างจังหวัดน่ารักมากเพราะว่าเคสของต่างจังหวัดอ่ะพวกเคสสินเชื่อบ้านอ่ะเขาจะน้อยกว่าในกรุงเทพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเคสของตัวเราเองหรือว่าเคสของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะลองนำเคสเข้าไปปรึกษานั่งคุยได้เลยก็ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนและน่ากลัวเลยนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าใครมาบอกคุณว่าเนี่ยจะทำการขอสินเชื่อต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่อยากแนะนำให้ทำเลยก็อยากให้เข้าทางช่องทางปกติได้เลยลองไปนั่งคุยดูอาจจะเริ่มต้นจากการคุยเคสตัวเองก่อนก็ได้ว่าสมมติวันนี้เราอ่ะเป็นพนักงานประจำหนึ่งคนเราจะสามารถกู้ซื้อบ้านในราคาได้เท่าไหร่วงเงินสินเชื่อเราอ่ะเป็นยังไงเท่าไหร่วิธีคิดมายังไงเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาสามารถช่วยคุณได้นะคะแล้วคุณก็เอาตัวอย่างนี้ไปใช้กับตอนที่คุณแนะนำให้ลูกค้าได้ค่ะไม่ว่าคุณจะเรียนเรื่องสินเชื่อผ่านมากี่คอร์สคุณจะทำไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำและการลงมือทำมันง่ายมากเพียงคุณเข้าไปนั่งคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะลองเริ่มดูนะ